ถอยลงอีกถอยด่างเลยเนี่ย
โอ้มันลำบากเนี่ยยากเนาะเป็นแถวมาเลย
กันยังว่าผมว่าเฮ็ดสูตรนี่กันยังว่า
สูตรนี่แหละจะไปเห็นรถมันยาก
อ๋อคนหลายคน
หลาย กระเทมันพันยังซี่
เอาคนหลาย
คนหลายซี่ สามสี่คนกับซ้ำเดียวบังตากันแล้ว คนไหนแรกยังสิแล้ว เอาไปหลาย
ครับ นี่อยู่ นี่ของผู้ ตอนแรกเพิ่นทุกข์ได้รถเจ้าผู้ก็ขึ้นโน่นมันยากว่ะ แม่นบ่
เราก็
รอแค่แดด
แต่ว่าขับคือมันกัน ใช้ใหญ่ ตัดเรียบร้อย ตัด ทำตัว แล้วเรา แล้วยังเอาปูนใส่ไม่
นี่
ได้พอดีปาด
ได้เลยเนี่ยเอา
ได้
ได้เลย3 โมง
พอดีละ
เนี่ยเราเพิ่งปาดต้นก็มาจบ
โอ้ยอีกคน
น้ำหมู
โม่ กระบะน่ะมันสิเข้มบ่ โอ้สุดท้ายเลย
โอ้ยมันเจ็บเขากะ
เดี๋ยวจะบอกว่า
เขาก็เพิ่มหินก็ไปอีกดิ
เต็มอยู่เต็มอยู่
เออเพิ่มหินเข้าไป
ดูเดี๋ยวจะคิดเทโกงไว้
เพราะมันหูนี่
ปิดปากลงมานี่คือ
ปากว่าท่านไหนเลยพูดยังเจ็บกับบาด
นะจะว่าอันนี้ว่าโม่เนาะ
เออกูจะพามึงเทหรอกมึงจะปากนะมึงถือไว้หรอ มึงอยากเชียงไว้ลูกคอเลย
ม่วนโอ้ยเก๋มันจะกวนลงมา
เออ
ที่นี่มันคิดปล่อยคิด มันไกลๆเลย
เดี๋ยวกูพามึงเห็นหรอก ไม่เห็น
เอ็ดบ่เที่ยวขึ้น
ว่ามึงอะไร
ห้อย
ตกไป เชื่อกูนี่เต็ม เดี๋ยวจะลงตาสาขวดลงมา เกือบเต็ม
กูต้องเทไม่ได้ข้างในของตรงไว้ เทไม่ได้ข้างใน
เฮ้ย นี่ ยายนี่เพิ่นโทรมา โอ้นั่นนะ โอ้มันเป็นพระเนาะ นมัสการค่ะหลวงพี่ เจริญพร ว่าจังไหนล่ะโยมเมียเก่าเหรอ โอ้ยบ่มีหยังหลายนะอยากปรึกษาว่าตั้งชื่อร้านให้แหน่ตั้งชื่อร้านอีหยังดีว่าซั่น ปรึกษาชื่อร้านมันสิยากหยังเราว่า ก็ร้านน้ำโมตัสสะนั่นเด้เราว่าหลวงพี่ เรียนเสริมสวยมาเมียนั่นน่ะผัวมาบวชอยู่วัด บัดนี้โทรไปปรึกษาหลวงพี่ กราบนมัสการครับหลวงพี่ว่าซั่น เจริญพรโยมเมียเก่าเราว่ามีหยังให้ช่วยเนาะเราว่า โอ้ยอยากให้ตั้งชื่อร้านให้นี่แล้วเลยว่าผู้เมียก็ได้ ตั้งร้านชื่อหยังดีร้านนั่นน่ะก็สิยากหยังล่ะว่าร้านนะโมตัสสะนี่
แจ้งเขาแล้วเนาะ
ฮะ
แจ้งเขาแล้ววะ
เห็นอยู่นี่ TikTok ในคลิปละ
เออนั่นละผู้
เจ้ายกมือหานิ้วเพิ่นว่าอีคาโมบอกเราว่า
เว่า
อ๋อปลูกอันนี้พ่อได้นี่หานิ้วนี่พ่อแล้วได้นี่ มันว่ายกมือหานิ้วต้องมาหาโม
อ๋ออยู่ในกระบะนะพ่อ
จังเนี่ย แล้วเอาแต่ใส่กระบะ
เดี๋ยวจะว่าหูเรื่อง
เพราะยังจีได้ว่าบ่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนะ ไอ้ว่าโอ้โหเรื่องอยู่
นาน หารเก่าได้นั่น ตอนเป็นวัยรุ่นเจอกันอยู่บ่นี่
ใส่กันสมัยเรียน แล้วเรียนนั่งกระติกนำกันเลย
หนังกระติกลอยยิ่งตาจิต แต่ก่อนอาวุธหลักกับหนังกระติกแล้ว
มาพุ่น
ไม่เกือบรถไหลหรือว่าเหยียบ คุณดัง
พ่อเอา คู่ไปล้าง เอาคู่ไปล้าง พอแล้ว พอแล้วไม่หมดเลยนะพ่อไม่หมด
เบาไทยพ่อ
เอาละวะ
พอแล้ว พอวันลงกันนี่ก็จบ
แต่จิตบ่แม่นเขมรนะแต่ว่าคือเขมรรู้
ถ้าบ่ได้อยู่บ้านเขมรได้อยู่บ้านเคิงนี่ หลายโพดพ่อ พอดอกเลย
ลงปฏิโมกข์ยังโมงครับพระอาจารย์
4 โมงแรง
พอแล้วพอแล้วพอ
เนอะลง3 โมงบ่
โอ้นี่ก็กำลังสิโมงครึ่งอันนี้
โอ้4 โมงก็ได้ลงตัดจานแหลม มาให้นั่งขาก็ได้ลง
นั่น เป็นบ่
จานแหลม
รู้จักกันนี่บ่
เนอะ มึงเข้าไทยเถอะที่เรากูสิสูบยาอยู่ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเห็น เวลากูจะสูบบุหรี่
พอแล้วพอแล้ว
โอ้หาเขาไม่ได้ยกมาเนี่ย
มาให้บัวมีมันเทศอะไรหนีมันหลายอยู่นี่อยู่นี่มีกล้วยหนีเอาลงไป
แขนไม่ได้แล้วเต็มแล้ว
หนีกล้วยหนีอยู่